จุดชั้นสองนะทุกคน มีคนมาเพ้นตรงนี้นะ เห็นไหม แล้วก็มีรังนกที่เราบอกนะ คือข้างบนนี้ แล้วเมื่อกี้ อื้อหือ อันนี้คือชั้นสามนะทุกคน โอ้โห นกเยอะมาก อันนี้ก่อนจะไปดูนี่คือข้างหน้าทุกคน เห็นไหม จะมีรถผ่าน คือขี้นกเยอะมาก แล้วก็มีสายสิญจน์ด้วยนะทุกคน แล้วตรงนี้ก็คือชั้นสามที่เรามาทุกคน บอกเลยว่าแบบ คือแบบคนชัดๆ ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนนะ เพราะว่า อันนี้คือข้างนอกนะทุกคน เรากลัวคนเล่นยา สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วกับช่องทีทีบ้านนี้มีฮา ทุกคนสังเกตข้างหลังเห็นไหม ใช่ทุกคน วันนี้โตจะมาสำรวจตึกร้างนะทุกคน แล้วที่นี่พ่อเคยเล่าประวัติว่าเมื่อก่อนตรงนี้นะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นเศรษฐกิจที่แบบดีมากๆ แล้วอยู่ๆ มันก็แบบว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีขึ้น ก็เลยสร้างไม่เสร็จนะทุกคน แต่ว่าเรามาดู location เราแค่มาดูบริเวณรอบข้างนะทุกคน แค่บริเวณข้างล่างนี้นะ แต่ยังไม่ได้ไปดูข้างบนนะทุกคน เรามาดูกันว่าข้างบนที่เราจะเข้าไปมันเป็นยังไง ทุกคนมารอลุ้นกันนะว่า ถ้าเราไปสำรวจข้างในจะคืออะไรมั่ง ไปดูกัน ตอนนี้ทุกคนที่เราสังเกตข้างนอกนะ จะมีอยู่ประมาณสามชั้นนะทุกคน จะมีชั้นนี้ชั้นหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะ แล้วข้างหน้าเราตรงนู้นจะมีบันไดนะ แต่เราไม่แน่ใจว่าจะมีคนจรหรืออะไรไหม แต่ว่า แต่ว่าที่เรามาเราต้อง save ตัวเอง ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราต้องรีบลงมาให้เร็วนะทุกคน โอเคทุกคนไม่เสียเวลา เราจะเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้มันไม่น่ากลัวนะ เพราะว่าโซนที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือเป็นโซนหมู่บ้าน แล้วก็ตรงข้ามของตึกนี้นะ ตึกร้างนี้นะ ก็คือเป็นวัดนะทุกคน ไปทุกคนเข้าไปกัน โอเคทุกคน อันนี้เป็นจุดแรกนะ แล้วก็ข้างล่างโล่งมากๆ แล้วก็อันนี้คือเขาเพ้นนะทุกคน ตรงนี้ส่วนมากจะเป็นหญ้า เราเดาว่าเมื่อก่อนตรงนี้น่าจะเป็นหญ้ารกร้างนะ แล้วมีตรงนี้แตกด้วยทุกคน มีจุดตรงนี้แตกด้วยนะ เดี๋ยวบริเวณข้างล่างโล่งมากๆ แล้วก็เรามองขึ้นไปข้างบนก็คือมีรังนกนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู แล้วเราไปพร้อมๆกัน ตรงนี้คือเราต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรโล่งๆ แต่แค่ว่ากลิ่นมันอันนี้นิดนึง อันนี้เขาคืออะไรอ่ะ ทุกคนตรงนี้เป็นสีดำ เราแพ้อากาศ เหมือน น่าจะมีคนเคยมา ก่อไฟนะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ไป อืม โล่งมากทุกคน แต่ก็ฝุ่นเยอะมาก โอ้ทุกคนมัน โอเคนะ เป็นปูนแบบแข็งแรงมาก ตรงนี้ทุกคนที่เราบอก อันนี้คือชั้นสองนะ นี่คือเป็นสีตรงนี้ ชั้นสองนะทุกคน มีคนมาเพ้นตรงนี้นะ เห็นไหม แล้วก็มีรังนกที่เราบอกนะ คือข้างบนนี้ แล้วเมื่อกี้ เรากำลังสำรวจ มีคนมาเพ้นตรงนี้ด้วยนะ ทุกคนดูนะ เดี๋ยว คือเราไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีคนเล่นยาไหมนะ เดี๋ยว เราไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีคนเล่นยาไหมนะ เดี๋ยวทุกคนดูตรงนี้ก่อน นี่ทุกคนดูเขาเพ้น นี่ คนชัดๆตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนนะ เพราะว่า อันนี้คือข้างนอกนะทุกคน เรากลัวคนเล่นยาแค่นั้นเลย เซฟตัวเองก่อน ไม่มี โล่งๆ โอเค ต่อไปเราจะไปชั้นสามนะ อันนี้ชั้นหนึ่งกับชั้นสองคือโล่งมากๆแล้วให้ทุกคนไปดูข้างล่างกัน นี่คือข้างล่างนะ โล่งมาก แต่ก็ระวัง โล่งมากทุกคน ที่เราขึ้นมาจากจุดตรงนู้นนะ ที่รถเราจอด ข้างบนได้ยินเสียงนกนะทุกคน เดี๋ยวเราลองตะโกนนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มี ไปกัน โห ลืมเอาเมสมาทุกคน ไป อือหือ อันนี้คือชั้นสามนะทุกคน โอ้โห นกเยอะมาก ดูทุกคนเขาเพ้น น่าจะเด็กวัยรุ่นมาทำนะ ดู กูอยู่ไหน กูอยู่ไหน ทุกคนดู แล้วคือ เราต้องรีบลงไปข้างล่างเพราะเราหายใจไม่ออกนะทุกคน คือมีแต่ขี้นก นี่คือข้างบนนะทุกคน โห นี่ ตรงนั้นจะเป็นที่เราบอก ตรงนั้นจะเป็น อ่า มี เป็นวัด แล้วก็เลยตรงนู้นไปก็จะเป็นหมู่บ้านนะ แล้วตรงนี้ก็คือชั้นสามที่เรามาทุกคน บอกเลยว่าแบบ คือแบบ นกเยอะ ไม่ใช่นกเยอะ คือขี้นกอะเยอะมากทุกคนดูข้างหลังเรา มันเยอะแล้วเราหายใจไม่ออก เพราะเราเป็นภูมิแพ้นะ แล้วบนนี้เราว่าเด็กวัยรุ่นต้องมาเล่น อย่างแรกเลยคือเล่นยาแน่นอน ดูเขามาเพ้นนะทุกคน อันนี้ก็เพ้นเหมือนกัน ทุกคนดูเขาเพ้น เห็นไหม ต้องมีคนมาเล่นยาเลยแน่ๆ เดี๋ยวเราให้ทุกคนไปดูฝั่งนู้นดูว่า เขาเพ้นอะไรมั่ง อันนี้ก่อนจะไปดูนี่คือข้างหน้าทุกคน เห็นไหม จะมีรถผ่าน คือขี้นกเยอะมาก แล้วก็มีสายสิญจน์ด้วยนะทุกคน นี่นี่เห็นไหม มีสายสิญจน์นี่ด้วย ตรงนี้คือที่เขาเพ้นนะทุกคนดูเขาเพ้น ดูจุดที่เขาเพ้น แล้วก็มี เป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราซูมเข้าไป เราอาจจะไม่เข้าไปนะ เพราะว่าข้างนอกนี่คือดูขี้นกเต็มเลย เมื่อกี้เราขึ้นมาขี้นก ไม่ใช่ขี้นกดิ นกบินหนีเรานะ ดูเขาห้ามเข้า มีเป็นสัญ เป็นสัญลักษณ์อันนี้ด้วยนะคน เป็นสัญลักษณ์อันนี้ด้วยนะ น่าจะเด็กวัยรุ่น แล้วก็มีขยะ แล้วก็เพ้นอันนี้ โอ้โห อันนี้เราพูดตรงๆว่าอันนี้คือครั้งแรกนะ ที่เรามาคนเดียวแบบนี้นะ ครั้งที่สองนะทุกคน อันนี้เราพูดตรงๆว่าอันนี้คือครั้งแรกนะ ที่เรามาคนเดียวแบบนี้นะ ครั้งที่สองนะทุกคน ไป ตรงนี้มีแค่สามชั้นนะ เราจะให้ทุกคนมาดูใกล้ๆที่เขาเพ้นนะ นี่ทุกคน มีแบบนี้ด้วย มีคำนี้ด้วย นี่นี่ เด็กวัยรุ่นแน่นอนอะแล้วก็กลางคืนนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ใช่น่ากลัวหรอก แต่มันไม่ควรมามากกว่า เหมือนเป็นก้นบุหรี่นะทุกคนนี่ น่าจะเด็กวัยรุ่นมาสูบ ไปทุกคนเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อน คือชั้นสามเราไม่ไหว เพราะว่าขี้นกเยอะโล่งมากข้างล่าง แต่จริงๆแล้ว เราก็อยากคิดแบบจะตั้งแคมป์นะ แต่แต่เคยถามพ่อ พ่อบอกว่าไม่ควรมาตั้ง เพราะว่าตรงเนี้ยกลางคืนเด็กมาเล่นยา แล้วก็เด็กแว้นเยอะ ก็เลยแบบเออไม่เอาดีกว่า ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสำรวจนะทุกคน แล้วตอนนี้เราอยู่ชั้นสองนะทุกคน นี่คือชั้นสอง เรากำลังจะลงไปข้างล่างนะ ไป โอ้ โล่งกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้แบบรู้สึกอึดอัดมาก ขี้นกเยอะด้วย คลิปของเราก็จบไปแล้วกับการสำรวจตึกร้างนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยด้วยการ กดไลค์เยอะๆ แล้วกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย ดูกันว่าคลิปหน้าจะไปสำรวจที่ไหนต่อเจอกันคลิปหน้าทุกคน บาย